คณะกัลยาณมิตรในจังหวัดพิษณุโลก โดยได้พร้อมใจกันมาร่วมบูชาข้าวพระวันอาทิตย์ต้นเดือน ณ ห้องแก้วบรรลุธรรมธุดงคสถานพิษณุโลก ผ่านการถ่ายทอดสดทางสถานี GBN และระบบ Zoom โดยได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ยอ สุทธจิตโต ท่านประธานสงฆ์ธุดงคสถานพิษณุโลกนะคะ ท่านได้นำประกอบพิธีกรรมงานบุญในครั้งนี้ค่ะ ซึ่งทุกท่านที่มาในงานนะคะ ก็ได้ปฏิบัติตามหลักสาธารณสุข คือวัดอุณหภูมิร่างกาย ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ สวมหน้ากากอนามัยนะคะ โดยได้ร่วมกันสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรม เตรียมความพร้อมนะคะ ให้ใจมีความใสสะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสค่ะ เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ ก่อนที่จะประกอบพิธีบูชาข้าวพระค่ะ ซึ่งนอกจากนี้นะคะ ภายในงานทุกท่านก็ยังได้ประกอบพิธีถวายกองบุญต่างๆ ดังนี้นะคะ พิธีกล่าวคำถวายภัตตาหาร โดยมีกัลยาณมิตร อาจารย์ละเมียด ศรีไตรรัตน์ และกัลยาณมิตร ช่อเพชร เพชรพรหม เป็นประธานนำกล่าวคำถวายค่ะ พิธีกล่าวคำถวายปัจจัยไทยธรรมนะคะ โดยมีกัลยาณมิตร ธนัญญาพร พรามสุวรรณ และกัลยาณมิตรสุภาวินีศรีคำทา เป็นประธานนำกล่าวคำถวายค่ะ พิธีนำกล่าวถวายคิลานเภสัช โดยกัลยาณมิตรอาจารย์สนอธรรมบุตร และกัลยาณมิตรชมัยพรสังคมาศนะคะ เป็นประธานนำกล่าวคำถวายค่ะ พิธีนำกล่าวคำถวายระเบียบดอกไม้ค่ะ โดยกัลยาณมิตรพมรหมายแก้วเกิด และกัลยาณมิตรบุรัสกรทองปั้น เป็นประธานนำกล่าวคำถวายค่ะ และทางด้านกัลยาณมิตร อาจารย์รัตนาเทียนหล่อนะคะ ท่านเป็นประธานกล่าวคำอธิษฐานจิตค่ะ จากนั้นคณะเจ้าภาพและคณะกัลยาณมิตรก็ได้ถวายไทยธรรมและปัจจัยบำรุงวัด พร้อมทางได้รับผ้าไตรกฐินจากคณะสงฆ์เพื่อนำไปอธิษฐานจิตที่บ้านนะคะ ก่อนที่จะนำมาร่วมในพิธีทอดกฐินณธุดงคสถานพิษณุโลก ซึ่งพิธีกรรมงานบุญตลอดทั้งวัน สร้างความปลาบปลื้มปิติในบุญแก่ทุกท่านเป็นอย่างยิ่งค่ะ ค่ะ ก็ขออนุโมทนาบุญนะคะ กับคณะกัลยาณมิตรที่ธุดงคสถานพิษณุโลกด้วยนะคะ สาธุค่ะ